โอเค อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับผม ก็อยู่กับตัวของพวกเรานะครับผม อยู่กับตัวของ บี ที ศูนย์แปด เพราะ Warrior is นักรบนะครับผม อ่า
นักรบคือนักรบนะ
เราก็จะมาลองของใหม่กันนะ ในตัวของงวดนี้เราลองตัวของ deck หิมะนะครับหิมะกับ deck ของ
วาฮาร่าครับเทพม่วง
อ่า เทอร์ริสูบวาฮาร่าหรือเทพม่วงนั่นเองนะครับผม ตัวของเสริม deck หิมะเนี่ยก็จะมีสองใบนะครับ ตัวหนึ่งก็คือตัวของหัวหน้าทหารหิมะนั่นเองนะครับ โจนะตัวนี้มีคอสองนะครับ พลังสี่นั่นเองก็เหมือนเดิมวาลิลาแต่ว่าตัวมันใหญ่ขึ้นอ่าชื่อทหารหิมะอีกแล้ว
ตัวบึ้ม คอสสองเท่าเดิม
ใช่นะครับผมก็อีกคนหนึ่งอ่าพลังสี่เหมือนกัน แต่ว่าคอสสี่นะครับ gem สองเท่าเดิมนะครับผมเอ่อตัวนี้พลทหารหิมะเช่นเดียวกันชื่อหลินอันนะครับผมหน้าที่ฟังก์ชันหลักๆก็คือ ตัวมันเนี่ยถ้าอยู่บนบอร์ดนะ เวลาอวตารจะลดพลังฝั่งนี้นะครับ ฝั่งหิมะเนี่ยมันจะเพิ่มแทนอ่าอะไรที่ลดมันจะเพิ่มแทนนั่นเอง แต่ว่าเฉพาะอวตารนะ พวกเอ่อมอนตี้ยังโดนเหมือนเดิมนะครับผมส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหลุมทหารหิมะสิบไปขึ้นไปมันจะคอสองอ่าคอสน้อยลงด้วยนะครับผมมีสองชื่อเพิ่มมาในหิมะอันนี้วาฮาร่ามีอะไร
โอเค ในส่วนเทปม่วงครับก็คือเทปม่วงบล็อกเนี่ยได้ออกมาสามใบนะ
อืม
สามใบตรงนี้อธิบายที่เวท normal เมทีนี้ก่อน คือเป็นใบเคบอร์ดอยู่บนมือเป็นใบเคบอร์ดที่ที่ดีเป็นใบเคบอร์ดได้ครับถ้าโมตกจะชุบ
อืม
ชุบวาฮาร่าชุบเทพม่วงได้ใบหนึ่ง อืมลงบนอวตารโซนได้เลยก็ถือว่า
ว้าวก็คือไม่สนใจคอสเอา
ไม่สนใจคอร์ส
ชีกุนได้เลย
ได้เลยครับอยากชุบอะไรชุบเลยอยู่บนมือเป็นใบเคบอร์ดที่ดี
ว้า อ่า
เสียไปคนละตัวเราวนใหม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นการที่ดี
โอเค
ส่วนสองใบเนี่ย ประโยชน์หลักๆก็คือเอามาไว้เคลียร์ตัวใหญ่ได้
อืม
ก็คืออย่างบีฟอร์เนี่ยบีฟอร์เห็นธรณีสูบครับธรณีสูบจะเลือก อวตารบนสนามหนึ่งใบนะแจกสามัคคีให้เลย
อืม
ไม่สนว่าเป็นอะไรเขาเป็นอวตารแจกสามัคคี
ก็เพราะว่าวาฮาร่าปกติแล้วตัวมันแค่สองสามเงี้ยพลังมันน้อยอันนี้คือรวมตีได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
รวมตีได้
ถ้าเรามีอย่างเช่นแบบมีซีกุลเนี้ยซีกุลกับอาร์มอนอยู่บนบอร์ดเนี่ยอาร์มอนตีสิบตีสิบสามผมทะลุทุกตัวอยู่แล้ว
อ่ะ อ๋อก็คือมันสามารถคีไปให้คนอื่นได้ด้วยรวมเข้าไป
ใช่ครับผมแจกอวตารหนึ่งใบบนอวตารโซนนะให้เป็นสามัคคี
อ่า
ถ้าเอาว่าจะ boost ใครก็ได้แต่ต้องเห็นธรณีสูบก่อน
โอเค
แล้วก็คนนี้โมตกโมตกจาก ธรณีสูบจากอาเทพม่วงหรือเมจิกาเนี่ยมันจะขึ้นมืออยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แล้วก็ความพิเศษคือคนนี้นับเป็น อาร์ เอส การ์ดคือสถานที่ไม่ใช่ผู้คนด้วย
โอ้ก็คือการที่โดน limit ไปแล้วแหละ
ใช่ครับ
อันนี้มาเป็นแทนชื่อด้วย
แทนชื่อด้วยแล้วถ้ากับว่าถ้าใส่เฮราแล้วมีคนนี้อยู่เฮราโดได้โมเจอเฮราเฮราโดได้
อ๋อใบนี้โดนธรณีสูบเอาขึ้นมือหรือว่า
เอาขึ้นมือครับ
โอ้เอาขึ้นมือด้วยเพราะฉะนั้นก็มาเป็น gem cost ด้วยด้วย
เป็นได้ครับ
อ่าโอเคโอ้โหดีมาก
อ่าสองสอง gem ฟรีสอง gem ฟรี
อย่างนี้ดีมากดีมากเลยครับผม
ส่วนบัลลังก์โอดินตรงนี้ผมเอามาอ่าบวกพลังเพราะว่ามันนี่บอกว่าใน Battle Phase ฝ่ายเราอวตารสีม่วงที่เป็นเทพบวกหนึ่ง power ง่ายๆดื้อๆ ทีนี้เราจะมีเทคทำลายนะทำลายแล้วเอาเอาโอดินจาก deck อะ หนึ่งเอ้ยขุดโอดินจากนรกขึ้นมือหนึ่งใบ
อืม
อ่าซื้อใครจะใช้ไม่ใช้แล้วแต่
แล้วแต่บางคนก็ใส่
ครับ
อ่าตอนนี้มีโอดินโมเก้าแล้วก็หยิบเทพ
ใช่ครับเก่งๆหยิบกะโมกาหยิบเทพ
<laughs> แล้วแต่ใส่ไหมนะ
แล้วก็ถ้าถูกคราวนี้สูตรเขาจะเอามาก่อสร้างได้เลย
อ่ามาที่คอนตัสได้เลยฟรีๆนั่นเอง
ใช่ครับโอเคเป็นคอนสตัค
โอเคประมาณนี้มีการ์ดใหม่เท่านี้นะครับผมในการเล่นครั้งนี้อ่ะเป็นยังไง
เท่านี้ครับเดี๋ยววันนี้มาลองดูกันครับ
ไปลองดู ครับลุยเลยเฮิบเฮิบเฮิบ อืมผมชอบนะมือนี้
แต่ผมเกลียดนะมือนี้
<laughs> ผมว่า เอาผมไว้แล้วกันมือเนี้ยผมชอบ เฮ้ยไปหมดเลยเหรอห้าเลยเหรอ
กลับไปเลยห้าใบ
เฮ้ยเอาเรื่องจัดอ่ะ
มีความบิดมากถึงโอ้โหมากถึงปานกลาง
โอเคโอเค
ขนาดมีของใหม่
เฮ้ยของใหม่ของใหม่มันไม่ได้แก้บีกมันทำให้ดีขึ้น
เกมโฟลว์มันดีขึ้น
อ่า game flow ความรู้สึก feeling มันดีขึ้น
ฟีลลิ่งตอนนี้เริ่มแย่เหมือนเดิม
<laughs> ดาวเหมือนเดิมไหมเหรอ
เลยแอบแย่นะอันนี้
อ่า
อะไร
เฮ้ยแต่ตื่นเต้นนะบอกนี้ ไปนักรบเพราะ warrior นักรบ is warrior
นักรบคือนักรบเข้าเทิร์นจั่วสองครับ
อ่ะ ครับผม
ห้า
เฮ้ย ดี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 เราได้ของเสริมแล้วอะไร
อ้าวผมขายสเกลลงสเกล
อ่า แล้วลงสเกลเลย น่ารักอะน่ารักมากเลย
เออเจ็บ เจ็บปวดเอาไงดีเอาไงดีตรงนี้ขายหมดมือเลยเปล่า
เฮ้ย บาคังบาคังแล้ว เอาแล้วยังไงดี
บาครั้งยังไงดีขอเลือกดิกหน่อยได้ไหมครับ
เลือกเด็กได้จ้า เฮ้ยก็ดีไหมเหรอมีมือ
<laughs>
นี่จริงๆถ้าคุณไม่ลงสกราวนี่คุณก็ลงสกราวสองตัวเป็นคอสสี่ลงอีกใบหนึ่งก็เป็นคอสห้านะคุณก็ทิ้งลงซีกุล
ผมอยากได้มอนสองตัว
อ๋อต้องมีสองตัวเลยเหรอ
ผมอยากยินเฉยๆแล้วผมขายไปในของใหม่ของผม
อ๋อ ว้าวของใหม่เอามาขายทิ้งเลย
ลงได้นะครับ
ได้ได้ได้
กดน้อย
เฮ้ยคิงโอ้โห
ขึ้นมือแล้วจ้า
เฮ้ยโอ้โห
ผมลงขึ้นมือครับ
เกินเกินครับผม
โดดขึ้นมาฟรี ผ่าน
คุณพูดเรื่องอะไร
ผ่าน
แล้วผมจะสู้ยังไง จั่วเข้า turn ครับผม
ผมรีบมาก
โอ้โห ผมพูดไทยได้ห้าคำ
เชิญเลยเอากี่คำก็ได้
โอ้ย หนึ่งสอง
ผมพอใจละ
สาม สี่
โอ้โห
ห้า ทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมเนี่ยอะ
ผมพอใจแล้วแค่นี้แหละ
อ่ะผมเอาชีลินครับขึ้นมือครับ
เชิญครับ
ชีลิน
ตัวตัวเท่าเท้าเจ็บป่ะ
ฮะ
เท้าเจ็บป่ะ
ยังไม่เท่าเจ็ดครับผม โอเค เอ่อ อ่ะผมขายก่อน ผมขายบอสทุเรียนครับผม
อืม
ลงชีลินครับราชินีหิมะอ่าบอสทุเรียนครับเปิด top deck ครับผม
เฮ้ยบ๊อบ
อ่าเป็นทหารหิมะครับเอาขึ้นมือได้
อืม ทหารเก่า
อืมทหารเก่า
ยังตัวเล็กอยู่ยังไม่โต
อ่าตัวเป็นตัวน่ารักตัวน้อยตัวน้อยนะครับผมอ่าขายพลทหารหิมะครับผม
อืม อ่า
ลงพลก็หัวหน้าพลทหารหิมะโจเออ
อ่า เดี๋ยวนะ
ขายพลทหารหิมะครับผมลงพลทหารหิมะธรรมดา
อืม
อ่าโอเค ตอนนี้ชีลินก็ตัวบวมขึ้นละนะครับชีลินก็จะบวกเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บหกเลย
อืม
อ่าโอเค battle ครับผม อ่าเอาหกเท่า
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวผมเอาออกก่อน เอ้าปกติตัวสองอันนี้ใหญ่ขึ้นแล้วอ่าหัวหน้าพลทหารหิมะครับตีสเกลครับผม
สี่
อ่าผ่านเธอเลยมือเหลือใบเดียว
เข้าถึงจั่วครับ
โอ้ตายแล้ว
ฮ่าฮ่าแปะนะครับ
เฮ้ยโอ้โห โอเคได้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 
กดหน่อย โต
โอ้ย
ชุบไม่ได้มีแต่ชื่อเดียวกันอยู่ไหนวะเทปนี่
โอเคโอเค อ่าคุณได้สี่คุณกับขึ้นมือ
โอเค
ครับผม
เสียดายจังเลย
อันนี้สเกลไม่ติด
ไม่ติดครับต้องชุบชื่อต่างที่เป็นความสีต่ำ
ผมเพิ่งรู้เมื่อเมื่อตอนตัดคลิปเมื่อครั้งก่อนว่าสเกลเนี่ยบังคับทำมันไม่เกี่ยวว่าสามารถผมเพิ่งรู้
ใช่ เพราะฉะนั้น หยิบได้ชุบได้ก็ชุบ
อ่า ชุบได้ต้องชุบ
ฮ่า ผมจะเสียสละเวทใหม่ของผมไปที
<laughs> สี่คุณอีกแล้วโอเค
กดนะครับ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามเก่งมากๆโอเคครับเทคเวทใหม่ครับโมตกชุบ
โอ้โห โอเค อันนี้สี่คนบวกหนึ่ง
ชุบแปะ
อันนี้คือเทคของเวทใหม่
ใช่ครับโดนธรณีสูบครับ จากเทพม่วงหรือการ์ดเมจิก เธอจะอัญเชิญเทพยาวาฮาร่าหนึ่งมาจากนรกลงมอนเตอร์ลงอวตารโซนเลย
ว้าวโอเค ได้ครับ
นิโมสับเด็ก
โอเค เฮ้ย เย้ อามอนเก่ายังเอาไม่ออกเลย
กลับมาอีกครั้ง เป็นยังไงผมก็ชอบบ้านเก่า
ทำไงดี
เอาล่ะตีดีกว่า
ครับผม
หกครับ
โอ้ย
เจ็ดครับ
โอ้ย
อ่ะให้เม็ดหนึ่ง
โอ้ย ปึ๊บไม่นะอูดนะครับผมจั่วเข้า
อูดผ่าน
turn สองใบครับ ไม่นะอูดครับผมหยิบในหลุมหนึ่งใบกลับขึ้นมือ
นี่เวทใหม่ผมไปละสามใบโดยที่ใช้เทคแค่ใบเดียว
พูดใจได้ครับแล้วแล้วโอเคไหมคุณได้ใช้ครบไหม
ยังนะ
ยังไม่ครบนะ
เทคเทค
พูดใจได้ห้าคำครับผม
เชิญครับ
เฮ้ยผมทำไงดีเนี่ยแย่ละ
อืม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 
อ่ะโอเคเพอเอิญว่าหัวหน้า
เชิญ
ถ้าหานีมาผมเป็น คอสองด้วยลงฟรีได้เลยเหมือนกันนะครับผมอ่าเป็นผู้ไทยให้คำแบบอัปเกรด
เชิญครับ อืม
แต่ตอนนี้ผมแย่แล้ว
<laughs>
สถานการณ์นี้คือผมกดประตูวาฮาร่าได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่มี
ทำไม่ได้แต่แรกแล้ว
ไม่มีวาฮาร่า
ใช่
นะครับผม <coughs> โอเค ผมว่าผมตีดีกว่า
อ่ะ
อ่ะหัวหน้าทหารหิมะตีใส่สเกลครับ
โอ้ยตายครับ
ผ่าน turn ครับ
จัวหนึ่งใบจัวสองใบครับ
แย่มาก คุณจะซิ่งได้แค่ไหนนะ
กดวาฮาร่าครับ
เออบัตตุบฮาร่า เฮิบเฮิบอืม
ไหนดูซิ
น่าจะมีแค่สกราว อุ้ยมีโอลุน
อันนั้น
อ่าเอาโอลุน
เออ เออได้ได้ได้
ฮึบพับฮึบพับอืม
ขึ้นไปขึ้นไป
โอเคครับ ผมแย่แล้ว
สเกลผมว่าซีกุลผมก็จะโตโตเข้าไป แต่ผมก็จะเปิดโม่เจออาร์มอนอีกใบหนึ่ง
<coughs> เดี๋ยวผมก็จะเรียกจัดเลย
<laughs>
ผมจะเรียกจัดมาตัดมือคุณ แต่ว่าตอนเนี้ยผมจะบอกเลยว่า ถ้าคุณตีผมมากๆอ่ะ มันจะมีเวทใบหนึ่งผ่าขึ้นมาจากเด็กของผม มาทำลายบอร์ดของคุณ
ไม่เป็นไรผมอยาก ผมอยากเห็น
อ่า
นี่
ครับผม
หนึ่งสองสาม
โอ้โห โดน โอ้ยเจ็ดแล้ว
ตัวใหญ่โคตร
อืม อืม เน้นเน้น
อ่าค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ครับผม
เจ็ด
เจ็ดครับผมอ้าวตาย
เจ็ด
โอ้ย ปึ๊บไม่นะไม่มีจัง
อ่ะให้ที
ปึ๊บไม่นะมอนโทครับผมอ่าเข้า
มอนโทผ่านนะครับ
turn จั่วครับผมจั่วไปเที่ยวนะครับไม่นะไม่มีจังครับเปิด top ห้าใบครับเฮิบ เฮิบ เฮิบ โอ้โห
คม
สถานการณ์นี้นะครับผม
คมจัด
ผมขอเอาหัวหน้าทหารหิมะนะครับเอากลับขึ้นมือครับ
เชิญครับ
โอเคที่เหลือไปก่อนครับผม ไม่นะมอนโทครับผมอ่าเนื่องจากว่าหัวหน้าหิมะผมเป็นคอสอบเหมือนกัน
อยากชุบ
โดดได้ด้วยอ่าดีไหม
เอามาเอามาโชว์กันในระยะบานแว่นของผม
อ่าโดดมาตัวใหญ่ๆเลยคราวนี้ ไหนผมขอนับทหารหิมะได้หนึ่งก่อนตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ใบ สี่ใบของผมทำอะไรดีนะ สี่ใบสี่ใบสี่ใบ เอางี้นะ ผมขายบอสทุเรียนครับผมผมขายตัวพลทหารหิมะครับ
โอเค
ลงตัวของราชินีราชาหิมะปิงครับผมราชินีเฉย อ่ะเปิด top deck ครับผมบอสทุเรียนเอ๊บ อืมเอาขึ้นมือได้ ก็ยังดียังดียังดี
ใจไหม
จะแต่ก่อนใจก่อนใจ อ่ะพูดไทยได้ห้าคำ ชีลินขอ โอเค ผมได้ชีลินแล้วฮึบ สถานการณ์นี้ ผมต้องใช้ชีลินใช่ไหม yes ผมต้องใช้ชีลิน แต่เดี๋ยวก่อน ผมนับ gem บนเบอร์ผิด <laughs> ผู้ชมครับผมนับ gem ผิดแย่แล้ว
มีเนี่ยแหละสองอยู่บนมือแน่ๆสองเจมเอา
แย่ แย่ละผมนับผิดเอ
เอา
อ
เอาไปเอาไป
เออเออเออพลทหารหิมะครับผมเอาขึ้น
เอาไปเอาไป เอาไป
เอาไม่เอาขึ้นมือลงมานี่แหละ
เออเอาไปเอาไป
มันลงได้เลยโอเค
อ่ามือสองใบอุ้ย ลงมาชาปิงไม่ได้ดิ
แย่แล้ว ผมนับผิด เออ battle เลยอ่าตีนายลิยบาลครับผม
ครับ โอ้ย
ผมผ่านเลย
จัวเข้า turn แบบมีความสุขโคตร
แย่แล้ว
ยืนเท่าไหร่นะครับ
หกครับ
ถ้าตีเข้าสามทีคือตายเลยถูกไหม
เฮ้ยคุณจะหามาจากไหน
อืมตีเข้าสามทีตายเลย กดนี่ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวนะผมมีให้เก็บเปล่าแล้วมีผมมีเยอะเลยครับครับ อ่าเก็บคนนี้ก่อนครับ เออมีชื่อเดียวนี่หว่าอ่ะ
อ่าโอเค
แล้วเสียงเรียกมาห้าร้อยขึ้นมือครับ
ครับผมอื้อหือ
ชื่อผมอยากโมเยอะมาก
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเปลี่ยนบ้านเป็นอันเดิม
ๆครับ โมอีกที
ครับผม
ว้าว
อ่า
ชุบ
ว้าว อันนี้มาครับทำไหมนะ มันบอกว่าถูกธรณีสูบด้วยเทพม่วงหรือเมจิการ์ดอัญเชิญอุ้ยบังคับทำเหมือนกัน
นี่ไง
อ่าอันนี้ก็บังคับเทิร์นเอ้ยบังคับทำ
หมดละสี่ใบยังไม่ได้กดเทคยิงบอล
โอเค คุณเอามาทิ้งหมดอะจ่ายคอร์ส
ทำไมงั้นผมจะลงตัวไหนผมลงไม่ได้
แต่ดีนะแต่ดีนะมันมัน
มันดีมันดีแหละมันดีแหละ
มันเจมสามเลยนะคอร์สดีครับ
อืมจ่ายอย่างนี้เลยลงไม่หมด
นะฮะ
จ่ายลงนะ
โอ้ยโอ้โห เต็มบอร์ดเลย
อืม เอ้ยยังไม่ได้โมสีกุลนี่นะ
เออใช่โอ้เสียดายเนี่ยโอ้น่าเสียดายหกครับ
เท่าไหร่นะครับ
เฮ้ยเพิ่มไปแปดเลย
เฮ้ยเพิ่มเลยหนึ่งสองสาม
ไปไหนนายบาล โอ้โหโม่ถือว่าดี เพิ่มพลังเฉย
ดีไม่เย่เท่าไหร่ ตีดีกว่า
ๆครับผม
ตีปิงครับ
ตีราชาปิงโอ้ยตาย
ตีคนนี้ครับ
โอ้ยตาย
ตีนี่ครับ
เออ
อ่ะไฮไลท์หนึ่ง
เฮ้ยเอานี่เลยเหรอโพะไม่นะเต่าครับ
ผ่าน
เข้า turn จั่วครับผมไม่นะเต่าครับจั่วอีกหนึ่งครับ
เข้ามา
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดพลทหารหิมะ ราชาปิงผมคอส
สิบเหลือสาม
สาม เอ่อเอางี้นะ ผมขายพลทหารหิมะ หลินอันครับขายตัวหัวหน้าด้วยครับผม <laughs> ราชาหัวหิมะปิงครับผม
อืม อืม
แล้วผม battle เลยผมตีใส่โอลุนครับผม
โอ้ย
ผ่าน turn ครับ
คือเธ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 อได้เวลาใส่มีมแล้วเปล่า
เอ้ย
อืม
ปล่อยผมผมหาร้าน <laughs> ผมหาไอติมผมไม่เจอ
ฮ่า
ครับผม
ตี
ครับผม
โบะ
โอ้ยโป๊ะไม่นะพญายม
โป๊ะ
เจ้ากล้าดียังไง
เฮ้ออ่ะโป๊ะ
จบแล้ว โอ้ย
ความตักขึ้นมือแล้วจะปั๊มลงไปดีป่ะนะ โหใจ
แย่มากเลยโม่ดีเกินน่ะ
คือต้นเกมผมมาดีมาก
โอ้แต่ว่าอันนี้อย่างน้อยก็ไวนะอย่างน้อยคอร์สมันเร็วมากนะโดยที่ไม่ต้องขายชาติด้วย
ใช่ครับ ส่วนของผมนะอ่านั่นแหละชุบ
เออ
โมตกชุบ
มันดีอ่ะไอตัวเวท
มันก็ยังพอพอมีประโยชน์อยู่ครับ
คือเวทขึ้นมืออ่ะ gem มันเยอะพอ gem มันเยอะบวกกับวาฮาร่าได้ขึ้นมือใบหนึ่งบวกวางประตูมันก็ได้
ใช่
gem ห้าเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ไบฟอสขึ้นมือก็ได้อีกสองนี่ขึ้นนี่ชุบมาไม่มีอะไรขึ้นมือก็มีสามหรือมีเคลียร์บอร์ดถูกไหมครับ
โอ้ดีนะ
มีคนที่ของเก่าขึ้นมือเลาะโม่ขึ้นมือ
โอ้เวทได้ดีมากเลย ไบฟอสบีฟอสมายังไม่เจอ
ยังไม่เจอผมโม่ไม่ติด อยู่มือแรกแหละแต่ผมไม่อยากได้ครับก็แค่อยากเล่นต้นเกมมันก็ต้องเป็นวัลฮัลล่าก่อน
โอเคแต่อันนี้ของดี
ดีครับดีถือว่าดี
ของดีโอเคเจอกันบล็อกแปดนะ
เจอกันบล็อกแตกครับ